Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Super Master แปดสิบเก้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี ตัวร้ายของกรซุดนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านโพเซดอนแห่งโคโลโบมหาศึกคนชนเทพนะ ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือมีน้องทางบ้านคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ทำการทักแชทเพจมาคุยกับทางช่องกรซุดของเรานะครับผมทุกคนแล้วน้องเขาก็บอกว่าโพเซดอนในตอนนี้เนี่ยมันโกงมากเลยพี่กรณ์คือตอนนี้มัน โอ พี มาก Ranger เก้า ดาวตัว meta หลาย ๆ ตัวเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับ Ranger ตัวนี้ได้เลย ผมก็เลยงงนะว่าเฮ้ย Ranger โพเซดอนเนี่ยมันเป็น Ranger ตัวเก่านี่ว่า มันจะโหดกว่าตัว Ranger เก้า ดาวตัว meta ปัจจุบันได้ยังไง ผมก็เลยไปทำการเช็คของนั้นแล้วผมยอมรับเลยว่าผมแม่งว้าวและขนลุกกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมทุกคนก็คือมันเนี่ยนะเป็น Ranger ที่ทำให้ผมขนลุกตั้งแต่ตอนที่มันมาจนวันนี้เนี่ยผมยอมรับเลยนะว่าโพเซดอนแม่งยังเหมือนเกมแม่งไม่ได้ nerf มันลงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะก็จะเอาไปทำการเช็คของให้ดูเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียม Ranger ตัวแรกที่เราจะเอาไปทำการเช็คของเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็เป็นทางด้านอัลเบลโดเก้าดาว max นะครับผมทุกคนเกียร์นี่คือประมาณนี้เลยนะบอกเลยว่าอัลเบลโดผมแม่งเลือดปาไป สองร้อยสี่สิบ กว่าล้านนะผมทุกคนมันเป็น Ranger ตัวแทงที่เรียกได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่อึดเลย เดี๋ยวลองดูเลยละกันนะผมทุกคนว่าโพเซดอนแปดดาว hyper max นี่จะสามารถต่อกรกับ Ranger เก้าดาว max ไหวหรือเปล่านะผมทุกคนอ่ะคืออัลเบลโดเนี่ยมันเป็น Ranger ที่เกิดมาเพื่อแก้ทางโพเซดอนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะว่าเพราะว่าโพเซดอนเนี่ยมันไม่สามารถโจมตีทะลุ buff โล่ได้นะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอดูกันระยะยาวนะว่าโพเซดอนเนี่ยจะสามารถต่อกรกับอัลเบลโดได้หรือเปล่าในตอนนี้อ่ะก็บอกเลยว่าตอนนี้อัลเบลโดล้วงเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะผมทุกคนอ่ะผมก็ขอทำการกดโล่เหมือนกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบบอทเกินไปนะผมทุกคนโอเคบอทกดอะไรมา ผมก็จะกด item นั้นกลับคืนไปนะผมทุกคนอ่ะตอนนี้บอทกด item แช่แข็งมาผมขอทำการกด item แช่แข็งคืนละกันอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะผมทุกคนว่าโพเซดอนเนี่ยจะสามารถต่อกรได้หรือเปล่าตอนนี้อัลเบลโดเริ่มมีอาการตายเกิดขึ้นเยอะมากแล้วนะครับผมทุกคนคือโพเซดอนเนี่ยมันแทงข้ามมากจริงๆนะสังเกตดูนะไอตัวที่ยืนชิดๆกับโพเซดอนเนี่ยมันไม่แทงนะผมทุกคนมันแทงไอตัวที่วิ่งเข้ามาใหม่นะระยะยาวเนี่ยผมบอกเลยว่าโพเซดอนเนี่ยนะน่าจะมีโอกาสได้รับชัยชนะมากกว่าอัลเบลโดหรือเปล่านะเพราะว่า Ranger ตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ของอัลเบลโดเนี่ยตายกันหลายตัวโอ้โห เฮ้ยมันข้ามเกินอ่ะโพเซดอนคือมันข้ามเกินนะผมทุกคนมันเป็น Ranger ที่เกิดมาเพื่อล้วง Ranger ตัวฝั่งตรงข้ามเลยนะล้วง Ranger แผงหลังนะคือมันโจมตีโอ้โหดูดิอัลเบลโดเลือดสองร้อยสี่สิบล้านแทบจะเยอะไปอันดับต้นๆของเกมอ่ะวิ่งมาแทบตัวแตกเลยนะผมทุกคนโอ้โหยอมรับเลยว่าแม่งสุดจริง แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องกังวลนะ เพราะว่าอัลเบลโดเนี่ยมันชิดบ้านเราเกินไปนะผมทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอัลเบลโดเนี่ยมันจะกระโดดข้ามมาตีบ้านเราแตกหรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้โพเซดอนก็เริ่มที่จะแทงอัลเบลโดที่มาอยู่ติดกันแล้วโอ้โห รู้เรื่อง เอาเวลโดตอนนี้ตายหมดแล้วนะครับผมทุกคนเรนเจอร์เก้าดาว เก้าดาว max เกียร์สุดเลือดสองร้อยหกสิบกว่าล้านโพเซดอนแทงหัวแตกหมดเลยนะผมทุกคนคือต้องโอ้ยแรงมากอะ่ะคือหลุด buff โล่มามึงตายแน่นอนนะผมทุกคนสำหรับทางด้านอัลเวลโดนะโอ้โห skill มัน โอ พี มากมันข้ามด้วยนะแล้วพอถึงจังหวะที่ต้องจ่าย damage จริงอู้อัลเวลโดแม่งสู้ยากเลยนะผมทุกคนผมยอมรับเลยนะตอนนี้โอ้โหเธอเจ็บจี๊ดโคตรแรงโพเซดอนสามารถเอาชนะเรนเจอร์เก้าดาว max ได้เกียร์ค่อนข้างโหดมากนะสำหรับอาเวลโดทีมนี้นะแต่ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการเช็คกับเรนเจอร์ตัวต่อไปเลยละกันแล้วเรนเจอร์ตัวต่อไปนะครับผมทุกคนมันเป็นเรนเจอร์ที่ค่อนข้างเก่งมากนะผมได้ทำการ draft เลมแห่งโคลโบรีซีโร่ไว้นะผมทุกคนมันคือหนึ่งในสามโคลโบที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม LINE Rangers ในตอนนี้แล้วเกียร์เนี่ยผมบอกเลยสุดทุก option นะผมทุกคนสำหรับทางด้านเรนเจอร์ตัวเลมนะแล้วในตอนนี้ค่าพลังของเลมคือประมาณนี้นะเลือดแม่งเยอะมากเป็นเรนเจอร์สายความว่องไวนะอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะผมทุกคนแล้วเลมเนี่ยมันมีความสามารถในการแก้ทางโพเซดอนเยอะมากด้วยนะผมทุกคนเพราะว่ามันมีความสามารถ hyper ที่จะทำให้เรนเจอร์สายไหวพริบเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะว่าเราเนี่ยจะสามารถต่อกรกับเลมตัว meta ได้หรือเปล่านะต้องยอมรับในตอนนี้เลยนะว่าในตำนานบริตำนานเนี่ยทุกคนแทบจะใช้งานเลมกันหมดเลยนะผมทุกคนโอ้โหเธอแม่งโคตรโหดคือมันโจมตีธรรมดาเลมก็ถึงตายแล้วอ่ะตอนเนี้ยนี่ขนาดว่ามันโดนใบไม่ให้ใช้ skill นะผมทุกคนคือมันโดนความสามารถของเลมไม่ให้ใช้ skill นะอ่ะตอนนี้ผมขอทำการกด item โล่คือเอ้ยไม่ใช่ดิ item เออแช่แข็งคืนไปเหมือนกันนะผมทุกคนตอนนี้มันใช้พัดมาผมขอทำการใช้พัดคืนเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูเลยละกันว่าในตอนนี้เลมจะสามารถต่อกรกับโพเซดอนได้หรือเปล่าแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหโพเซดอนเวอร์เวอร์มากอะเลมแทบจะยืนไม่ได้เลยนะผมทุกคนโอ้โหแรงเกิน สุดว่ะ ผมไม่คิดเลยนะมันจะสุดขนาดนี้มันเป็นเรนเจอร์แปดดาว hyper อะแม่งมันมันเอามันกดเก้าดาวลงนะแล้วนี่คือธาตุเดียวกันคือมันเท่ากับหนึ่งต่อหนึ่งนะผมทุกคนเอาง่ายคือแม่งธาตุอะมันเสมอกันนะแต่ว่าในตอนนี้ภาษีเรนเจอร์มันดีกว่าแบบชัดเจนเลยนะผมทุกคนถึงแม้ว่าโพไซดอนจะโจมตีไม่ทะลุ buff โล่แต่ว่าในเกมเมื่อกี้มันได้โชว์ผลงานแล้วนะผมทุกคนว่าอัลเวลโดเนี่ยมันไม่สามารถต่อกรกับโพไซดอนได้เลยนะผมทุกคนแม้กระทั่งเลมเนี่ยนะก็ยังโดนโพไซดอนเล่นงานนะผมทุกคนมันเป็นโอ้โหเรนเจอร์ที่แบบผมยอมรับเลยแม่ง โอ พี เกินไปว่ะแต่ว่าในตอนนี้คนไม่ค่อยนิยมใช้งานมันเพราะว่ามันเป็นเรนเจอร์ที่ตัวค่อนข้างเก่านะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะเอามันมาใช้งานในอนาคตนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการเช็คของกับเรนเจอร์ตัวต่อไปเลยละกันนะผมขอทำการคิดก่อนละกันว่าจะเอาเรนเจอร์ตัวไหนผมขอเลือกเป็นทางด้านริมูรุละกันนะผมทุกคนในตอนนี้คือผมควบคุมโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องพร้อมกันนะตอนนี้ผมได้ทำการ draft ริมูรุตัวสุดเกียร์สุดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเรนเจอร์คะแนนกบพีร้อยความสามารถตายเกิดด้วยบอกเลยว่าเกมนี้น่าจะตึงเหมือนกันนะเพราะมันเป็นเรนเจอร์โจมตีไกลสายไหวพริบเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูเลยละกันว่า โพเซดอนจะสามารถงัดริมูรุให้ลงไปกองที่พื้นได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนในเกมนี้โอ้โหใครมีก็สามารถใช้งานได้โอ้โหริมูรุโดนแทงทีเดียวตายเกิดโอ้โหแม่งเวอร์ โอ พี เกินพี่โคตร โอ พี โอเคครับผมทุกคนอ่ะตอนนี้ริมูรุก็สามารถฆ่าโพเซดอนได้เหมือนกันนะแต่ว่าโพเซดอนแรงกว่าเห็นเห็นเลยนะผมทุกคนโอ้โหแทงทีเดียวแทบจะตายในการโจมตีครั้งเดียวอ่ะการโจมตีธรรมดาของมันโอ้โหดิ้นอ่ะริมูรุผมไม่ได้จะแกงริมูรุนะผมเป็นคนที่ชอบเรนเจอร์เอ้ยผมกด item ผิดว่ะอ่ะตอนแรกผมว่าผมจะกด item แช่แข็งคืนไปนะแต่ว่ากดผิดไป item โล่มันชินมือนะผมทุกคนเพราะว่าผมเล่น พี วี พี ค่อนข้างบ่อยแต่ว่าในเกมนี้นี่คือผลลัพธ์มันแทบจะชัดเจนอยู่แล้วนะว่าริมูรุเนี่ยออกมาปุ๊บโดนแทงเทียวดิ้นเลยนะผมทุกคนสองทีตายอ่ะตายฟื้นมาโดนแทงอีกทีตายนะผมทุกคนสำหรับทางด้านริมูรุนะอ่าต้องต้องยอมรับเลยว่าโพเซดอนเนี่ยมัน โอ พี มากๆธาตุน้ำเหมือนกันเนี่ยโดนโพเซดอนแทบจะไม่มีเกิดเลยนะผมทุกคนคือมันโพเซดอนเอาตายจริงอ่ะโอ้โหแทงดิ้นหมดเลยดูดิอาซูมให้ดูหน้าบ้านละกันนะผมทุกคนคือเรื่องขีปนาวุธนี่ตัดไปได้เลยนะเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบนะเพราะว่าเลเวล Super Master แปดสิบเก้ากับเลเวล Master แปดสิบหกเนี่ยขีปนาวุธมันยิงไม่แรงอยู่แล้วนะผมทุกคนยิง creep ยังไม่ตายเลยนะอ่ะในตอนนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันโอเค โอ้โหริมูรุก็ต้องยอมรับนะเพราะเพราะว่ามันมี skill ตายเกิดเนี่ยมันทำให้โพเซดอนเนี่ยต้องแทงซ้ำหลายทีนะผมทุกคนแต่ว่าผลลัพธ์ชัดเจนนะโพเซดอนสามารถเอาชนะเรนเจอร์ธาตุน้ำเก้าดาว max gear สุดตัว meta สามตัวลงได้ โคตรสุดโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายเดี๋ยวผมจะทำการเปิดค่าพลังของโพเซดอนให้กับทุกคนได้ดูก่อนเลยละกันนะก็คือ skill แรกของมันเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรนเจอร์ตัวนี้เวลาใช้ skill นี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมทุกคนแล้วก็ heal ตัวเองไปเรื่อยๆด้วยนะถ้ายิ่งมีหลายตัวเนี่ยโพเซดอนจะตายยากมากสังเกตดูนะว่าในสนามรบจริงเนี่ยในเกมที่ผม test มาสามเกมเนี่ยโพเซดอนตายน้อยมากนะผมทุกคนอ่าแล้ว skill ต่อไปเนี่ยเป็น skill highlight ของมันก็คือ ยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะและยังลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาที่โพเซดอนแทงโดนแล้วเนี่ย skill ต่อไปของโพเซดอนเนี่ยจะโดนง่ายกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะผมทุกคนคือโดนง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะสร้างความเสียหายถึง สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่อันนี้คือแม่งหนักมากอ่ะการโจมตีธรรมดาของโพเซดอนแม่งหนักมากแล้วนี่ก็คือ skill highlight ของมันนะมีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดไหวพริบไม่มีผลเมื่อโจมตีนะก็คือทำให้แบบหักกันเลือดเน้นๆเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้านโพเซดอนเมื่อเจอกับสายไหวพริบนะและส่วนค่าพลังประมาณนี้เองนะผมทุกคนคือพลังโจมตีของมันเนี่ยสองล้านโอ้โหแม่งเวอร์จัดมันเป็นเรนเจอร์เมื่อประมาณปีกว่าๆแล้วนะผมทุกคนแต่มันยังแรงมากๆอยู่เลยนะพลังชีวิตหกล้านนะเรนเจอร์ตัวนี้อ่าระยะโจมตีสี่ร้อยสิบแล้วระยะ skill มันเนี่ยมันโจมตีข้ามหลังมากๆคือมันล้วงลึกเลยนะผมทุกคนมันไม่ค่อยตีแทงเท่าไหร่นะคือมันข้ามไปโจมตีพวกตัวบางๆที่มันเก่งๆของเรนเจอร์ฝั่งศัตรูนะผมทุกคนแล้วในตอนนี้ผมก็จะเอามันไปเช็คของในทีมเต็มในโหมด พี วี พี เลยละกันนะ แล้วทีมที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend หกสิบหก นะเรนเจอร์ผมบอกเลยว่าเป็นเรนเจอร์ที่ทุกคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะตอนนี้ผมได้ทำการ draft เรนเจอร์ไปเพียงแค่ห้าตัวนะเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้เรนเจอร์มันน้อยที่สุดเพราะว่าเราจะได้เห็นโพเซดอนได้เยอะที่สุดนะครับผมทุกคนเพราะว่าเรนเจอร์เยอะเนี่ยมันจะทำให้ skill มันนัวมากเกินไปแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาโพเซดอนไปแล้วก็เรนเจอร์อีกแค่ห้าตัวเนี่ยเวลาโพเซดอนจ่าย skill มันก็จะเห็นแบบชัดๆเลยนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะว่าเกมนี้สามารถโชว์ฟอร์มโหดได้หรือเปล่านะเกมนี้ผมจะไม่กดสองเท่านะเพราะผมอยากให้ทุกคนได้เห็นเวลาที่โพเซดอนมันแทงแบบชัดเจนแบบ
โพเซดอนเนี่ยนะจะ
เอช ดี เลยนะผมทุกคนอ่ะพยายามสังเกต skill นะเพราะโพเซดอนเนี่ยนะ skill ของมันเนี่ยน่าจะเท่เป็นระดับต้นๆของเกมแล้วนะผมทุกคนเพราะว่ามันเอาตัวของมันเองเนี่ยไปชิดกับเรนเจอร์ฝั่งตัวที่มันจะแทงเลยนะอ่าในตอนนี้ก็สังเกตนะผมทุกคนว่าโพเซดอนเนี่ยตอนต้นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะว่าเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี buff โล่ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็น late game เมื่อไหร่นะผมทุกคนหรือว่าเกมเนี่ยเริ่มได้ประมาณ ห้าสิบวิ up up เนี่ยโพเซดอนจะค่อนข้างโกงมากนะเพราะว่าเรนเจอร์ทีมเราที่เราคัดไปเนี่ยส่วนมากอ่ะมันก็จะมี skill ล้าง buff โล่อยู่แล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้คือโพเซดอนเนี่ยมันแทงไม่หยุดเลยแต่ว่ามันติด buff โล่นะแต่ถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยนะ buff โล่ฝั่งตรงข้ามหายหมดเนี่ยมีโอกาสที่โพเซดอนเนี่ยจะแทงเข้าเนื้อเต็มๆเพียงแค่ไม่กี่ทีก็สามารถรู้ผลแพ้ชนะได้แล้วนะผมทุกคนเพราะว่าโพเซดอนเนี่ยมันเป็นเรนเจอร์ที่จ่าย skill โคตรแม่นโอ้โห โคตรแรงจังหวะควันหลงเมื่อกี้เนี่ยนะโพเซดอนแทงทีเดียวล้มไปหลายตัวเหมือนกันนะผมทุกคนจังหวะเพียงแค่เสี้ยววิที่ฝั่งตรงข้ามหมด buff โล่เนี่ยก็แทบจะถึงตายเลยก็ว่าได้นะอ่าในตอนนี้เราต้องสังเกตไปที่เอมิเลียของเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามนะผมทุกคนว่าโพเซดอนเนี่ยจะสามารถแทงและโชว์ฟอร์มโหดได้หรือเปล่าในตอนนี้เริ่มมีอาการตายแล้วสำหรับเรนเจอร์ที่หลุด buff โล่มาเนี่ยหลังๆโอ้โหโพเซดอนตอนนี้เห็นผลชัดเจนเลยนะว่าโพเซดอนเนี่ยแทงตายหลายตัวมากนะในเกมนี้ ก็บอกตามตรงเลยนะว่าระยะเวลาทำอะไรเรนเจอร์ตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะตอนนี้แปดดาว hyper ต้องยอมรับเลยว่ามันใกล้ที่จะตก meta ไปแล้วเพราะในตอนนี้เนี่ยมันเป็น meta เก้าดาวนะแต่ว่าเรนเจอร์ตัวนี้สามารถไปโลดแล่นหรือว่าสามารถปะทะกับเรนเจอร์เก้าดาวได้แบบชิลๆเลยนะครับผมทุกคนอ่ามันเป็นเรนเจอร์ที่ตอนนั้นเนี่ยที่มันมาเนี่ยมีแต่คนเปิดได้มันนะในตอนนี้ผมเชื่อนะว่าทางบ้านที่ดูคลิปนี้เนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะมีเรนเจอร์ตัวนี้อยู่ในคลังนะผมทุกคนถ้าเกิดเป็นคนที่เออเล่นมายาวเกินสองปีอะไรเงี้ยน่าจะมีเรนเจอร์ตัวนี้แน่นอนนะเพราะตอนนั้นมันเปิดได้ง่ายมากจริงๆแล้วสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากหรือสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายรหัสเนี่ยก็คือในตอนนี้เนี่ยทางเพจ KORNSUS ของเราเปิดให้บริการนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะเพจแท้ยอดคนติดตามมากกว่า เก้าหมื่น คนนะก็สำหรับทางด้านโพเซดอนเนี่ยตอนนี้ผมพูดตามตรงเลยว่าผมให้มันเป็นลูกรัก จี เอ็ม แล้วผมก็ให้คะแนนมันสิบเต็มสิบไม่มีหักเลยนะผมไม่รู้จะติตรงไหนจริงๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรนเจอร์ที่ไม่มีเลนเออไม่มีพลังในการล้าง buff โล่นะแต่ว่าอย่าลืมเรนเจอร์ทุกตัวในตอนนี้ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยแทบจะมีแทบจะมี skill ในการล้าง buff โล่แทบหมดแล้วอ่ะเราให้พวกนั้นล้างให้โพเซดอนแทงซ้ำก็ได้นะมันเป็น combo กันนะครับผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะ